นายภูริศ พิรมภักดี กรรมการผู้จัดการบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด เป็นประธานจัดการแข่งขันศึกฟุตบอล 7 คน การแข่งขันฟุตบอลสมัครเล่น สิงห์ฟุตบอลลีก 2015 ถึง 2016 ซึ่งในปีนี้ได้เป็นปีที่ 7 โดยการจัดการแข่งขันสิงห์ฟุตบอลลีกที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนทำให้ที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 200 คน และในปีนี้มีผู้ประกอบการสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกว่า 500 แห่งทั่วประเทศเข้าร่วมจัดการแข่งขันอีกด้วย โดยการจัดการแข่งขันจะมีทั้ง 32 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน และจะทำคัดเลือกเหลือ 2 ทีมสุดท้ายที่ชนะจากการแข่งขันเท่านั้น เพื่อที่จะลงดวลชิงความเป็นหนึ่งในสนามฟุตบอลยิ่งใหญ่ อย่างสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์และจะได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศร่วมเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในนัดปิดฤดูกาล โดยนายภูริศ พิรมภักดี กรรมการผู้จัดการบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดกล่าวว่า การแข่งขันสิงห์ฟุตบอลลีก 2015-2016 ในครั้งนี้ เชื่อว่าสิ่งนี้คือความฝันของคนที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอลของใครหลายๆคน กับการได้มีโอกาสลงเล่นฟุตบอลในสนามของสโมสรระดับโลก จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความฝันของทุกคนเป็นความจริง
ยังเราพยายามจะสร้างความแตกต่างทุกๆปีนะครับจากเริ่มต้นการแข่งขันที่มีแค่ในประเทศไทยนะครับก็ค่อยๆขยายความยิ่งใหญ่ขึ้นมาคือปีที่แล้วเนี่ยเราพา ทีมที่ชนะทีมเดียวไปแข่งไปดูการฝึกซ้อมที่เชลซีครับแล้วก็ไปดูแข่งขัน ส่วนปีนี้เนี่ยเราจะพาทีมที่ชนะเนี่ยไปเตะที่สแตมฟอร์ดเลย ซึ่งจะมีผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยเหยียบสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์มาก่อนเพราะว่าปกติแล้วเขาไม่ให้คนทั่วไปเข้าไปเหยียบด้วยซ้ำไปครับ
การแข่งขันฟุตบอล 7 คน สิงห์ฟุตบอลลีก 2015-2016 รอบ 32 สุดท้าย จะเป็นเกมฟาดแข้งของ 32 ทีม ส่วนทีมที่ผ่านด่านการแข่งขันคัดเลือกระดับภูมิภาคทั้งสิ้น 11 ภูมิภาคทั่วประเทศ โดยจะผ่านการแข่งขันแบบน็อกเอาท์ในวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2559 ที่สนามแกรนด์ซ็อกเกอร์โปรกรุงเทพมหานคร เพื่อหา 2 ทีมสุดท้ายที่จะไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่ประเทศอังกฤษด้วย